นะครับผมสวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอน เทคนิคนะครับผมในการเลื่อนจุด ต่องานนะครับผมหรือว่าเลื่อนจุดน้ำหมดนะครับไว้สำหรับท่านนักบินท่านไหนนะครับผมที่ อยากจะย้ายจุดนะครับผม เชื่อมงานใหม่หรือว่าจุดน้ำหมดใหม่นะครับผมเผื่อ โดนเราไปหมดน้ำที่ปลายงานหรือว่าอยากจะข้าม สตาร์ทนะครับผมนะฮะไปที่แฟ้มงานนะครับผม ไปที่ Job นะครับเลือกงานที่เรากำลังทำอยู่นะครับนะฮะ สมมุติว่าแปลงนี้นะครับเห็นไหมครับ จุดน้ำหมดมันอาจจะอยู่ไกลตัวเราไปนะครับบางทีจุดน้ำหมดมันไปอยู่ที่ ท้ายแปลงนะครับห่างจากเราไกลมากๆหรือเอาไว้สำหรับอยากจะข้าม อุปสรรคตรงนั้นไปนะครับผมนะฮะ คลิกเข้าไปอีตรงรูป ตัวจุดน้ำหมดเลยนะครับผมตัวสีน้ำเงินนี่นะครับปึ๊บคลิกเข้าไปนะครับ นักบินสามารถเลื่อนได้เลยนะครับอยากจะให้ไปตรงไหนนะครับผมสมมุติว่ามันหมด ไกลตัวเราไปเยอะนะครับเราจะหลอกให้มาใกล้ๆตัวเรานิดหนึ่งได้นะครับผมแต่ไม่เหมาะสำหรับตอนคุมค่าคุมเลนนะครับเดี๋ยวมันจะเว้นว่างไป นะครับผมเดี๋ยวหญ้ามันจะขึ้นนะครับนะครับเราสามารถเลื่อนได้เลยนะครับผมนะฮะอยากจะให้ จุดเชื่อมงานใหม่เราจะไปเริ่มต้นตรงไหนใหม่ได้เลยนะครับผมนะฮะจะขยับมาใกล้ตัวเราเลยก็ได้เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันเราก็จะกดสตาร์ทไปนะครับผมตัวนี้ก็จะประมวลผลไปที่คำสั่งใหม่นะครับผมจะก็มาสามารถเริ่มงานใกล้ตัวเราได้เลยนะครับผมจะเดี๋ยวมี คลิป ทำ ทริคอะไรขึ้นมาอีกเดี๋ยวจะทำมาเสนอเรื่อยๆเลยนะครับผมจะได้เอามาใช้ในชีวิตนักบินได้นะครับผมครับสวัสดีจ้ะ